เนี่ยตอนอยู่ในเตาเนี่ยมันยังไม่กรอบไง
ค่ะ
มันยังไม่เซ็ตตัวถ้ายกข้างนอกปั๊บแล้วมันจะเซ็ตตัวโดนโดนลมโดนอากาศเนี้ย ขอบขอบมันก็เริ่มแตกพอเราตัดปั๊บมันก็แตกหมด อ่าดูนี่เป็นไงบ้างโอ้นี่ตัวแล้วปิดปิดแก๊สก่อนให้ปิดแก๊สก่อน อ่าปิดก่อนเลยนะปิดเลยในระหว่างที่เรามัวทำนี้อยู่อันนี้สุกแล้วปุ๊บเราปล่อยไปก่อน จานนี้ก่อนเห็นไหมอ่า แชป เห็นไหมมันยังไม่กรอบเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าได้ไปปุ๊บให้ใกล้ปีกปีกกับขอบที่ใหญ่ไหมดูใหญ่ไหมเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยนี่คือข้อดีตัดในเป้า มันจะยังไม่แตกไง เวลาที่ทุกคนมาเรียนปุ๊บเนี่ยจะบอกเสมอเลยให้ตัดในเบ้าอย่างเดียวเลย ไม่ต้องตัดข้างนอก แค่ง่ายๆใช่ไหม
ค่ะ
จิ้มเบาๆฉันก็ออกแล้ว ไม่ต้องรุนแรงกับฉัน
<laughs>
แค่เบาๆก็ออก อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวตัดรอไปก่อน นะ แค่ง่ายๆแค่ร่อนที่เบาออกแล้ว ขนมครกถ้าหากว่าเรารู้เทคนิคเนี่ยรู้เคล็ดลับสำคัญเนี่ยก็ทำง่ายแล้ว มันมีเทคนิคมันมีความลับสำคัญซ่อนอยู่ บางคนคิดว่าเฮ้ยง่ายๆแค่ผสมแป้งแล้วหยอดได้เล่ย
ใช ใช่
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ
ตอนความคิดอย่างนั้นแหละ
ใช่ไม่ง่ายอย่างนั้นก่อนเหมือนกันเมื่อก่อนมามาคิดอย่างนั้นแหละเออมันง่ายเอาจริงไม่ง่ายเลย เอาแค่ทำให้ขนมครกอร่อยนี่ก็ยากแล้วนะ ทำให้อร่อยแล้วก็ ทำให้ลูกค้าติดใจไม่ซ้ำเนี่ยก็ถือว่ายากแล้วนะ แล้วยิ่งต้องมาเจอปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นอีกโอ้โหไม่ต้องทำเลยทีนี้
แต่ส่วนผสมอ่ะเขาจะ น้อยกว่าพวกทำขนมทั่วไป
ใช่ของน้อยกว่า
ขนมทั่วไปนี่โหสารพัด
ใช่ ขนมครกอ่ะปัญหาไอ้ไม่จุกจิกเท่าไหร่การทำอ่ะไม่เรื่องอะไรมากมายอุปกรณ์ก็ไม่เยอะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพร้อมขายได้แล้ว
พวกเบเกอรี่นี่
อ่า
สารพัดอย่าง
กว่าจะได้กว่าจะกว่าจะใกล้ขายใช่ไหม
ใช่
ต้องตื่นในกี่โมงอ่ะ ขนมครกไม่ต้อง ให้เวลาสักชั่วโมงนึงก็พอแล้ว ให้เตรียมตัวนะ ให้เตรียมสักชั่วโมงนึงก็พอแล้ว เห็นไหม
อันนี้เอาวางนอก
อ่าวางเลยอ่าวางเลย เห็นไหมเนี่ยเริ่มอันนี้เริ่มประกอบแล้ว เห็นไหมพอปิดไฟปั๊บพอปิดไฟพักนึงเนี่ยเริ่มประกอบได้ไหม
โอ้แป้งกรอบมาก
ไหมกรอบไหม
กรอบ
นี่แหละถึงไม่ให้ตากข้างนอกถ้าตากข้างนอกปุ๊บมันจะกรอบพอกรอบปุ๊บปีกๆมันก็จะแตกหมด ทีนี้เราก็จะเหลือฝาขนมครกเหลือฝาเล็กนิดเดียว
ใช่
อ่าเห็นไหม